ไทยกัมพูชาประชุม อาร์ บี ซี ร่วมแก้ไขปัญหาชายแดนทั้งการค้ามนุษย์และยาเสพติด กำนันหาดเล็กกวาดล้างแรงงานต่างด้าวพร้อมจับตรวจปัสสาวะ มหาดไทยประกาศขยายเวลาเปิดด่านถาวรบ้านหาดเล็กเพิ่มอีก สาม ชั่วโมง สัมภาษณ์พิเศษพลเรือตรีเทียนสิริมนไตรเวชกับผลการประชุม อาร์ บี ซี ร่วมไทยกัมพูชา ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ไทยกัมพูชาประชุม อาร์ บี ซี ร่วมแก้ไขปัญหาชายแดนทั้งการค้ามนุษย์และยาเสพติด ที่โรงแรมเกาะกงรีสอร์ทจังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา พลเรือตรีเทียนสิริมนไตรเวชเสนาธิการกองกำลังป้องกันจันทบุรีและตราด ประธานฝ่ายไทยและพลตรียนต์มิน ผู้บัญชาการทหารจังหวัดเกาะกง ประธานฝ่ายกัมพูชา ร่วมเป็นประธานในการประชุมคณะทำงานด้านเลขานุการ คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคกัมพูชาไทยหรือ อาร์ บี ซี ซึ่งมีนายสมหมายวิเชียรฉัตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี และนายสุทธาธรรมอำนวยสุข นายอำเภอคลองใหญ่รวมถึงส่วนราชการชายแดน รวม แปดสิบ คนเข้าร่วม การประชุมในครั้งนี้เป็นการหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่น เพื่อแก้ไขปัญหาและป้องกันไม่ให้ลุกลามไปยังกว้างขวาง ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการประชุมในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง และสามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ในที่ประชุมได้สรุปความร่วมมือในสองทางคือ ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงและความเรียบร้อยในชายแดน เช่น การสัญจรข้ามแดน การค้ามนุษย์ การจัดระบบแรงงานต่างด้าว การป้องกันการค้ายาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ การค้าอาวุธสงครามและวัตถุระเบิด นอกจากนี้แล้วยังมีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม เช่น การค้าชายแดน การขยายการเปิดปิดชายแดน การศึกษาการสาธารณสุข สิ่งแวดล้อมและการแก้ไขปัญหาการตัดไม้ตามแนวชายแดน โดยบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสามารถจดข้อบันทึกการตกลงของทั้งสองฝ่ายได้ เพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไป กำนันตำบลหาดเล็กกวาดล้างแรงงานต่างด้าวพร้อมจับตรวจปัสสาวะ เมื่อคืนที่ผ่านมานายปิยวุฒิประสิทธิเวชกำนันตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดและนายสมชายชัยพินผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านคลองสนตำบลหาดเล็กพร้อมชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านจำนวน ยี่สิบ คนเดินทางด้วยเท้าตรวจความเรียบร้อยบริเวณท่าเรือประมงซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเดือนหงายที่เรือประมงจะหยุดทำการประมงทำให้แรงงานประมงชาวกัมพูชามักจะขึ้นมาเที่ยวในสถานบันเทิงและมักจะดื่มเหล้าเมื่อเมารวมถึงเกิดการทะเลาะวิวาทเป็นประจำจึงได้ออกมาตรวจสอบและดูแลในความเรียบร้อย ระหว่างเดินทางได้ตรวจสอบแรงงานที่เดินสวนกันแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายจึงได้ทำการตรวจปัสสาวะและพบว่าสี่คนมีปัสสาวะสีม่วงประกอบไปด้วยนายนิดนายยาวนายแดงและนางดาซึ่งเป็นลูกเรือประมงนอกจากนี้แล้วยังได้ตรวจรถจักรยานยนต์ของแรงงานสองคนและพบว่ามีเหล็กแหลมยาวสี่นิ้วจึงได้ยึดไว้เนื่องจากเกรงว่าจะนำไปทำร้ายผู้อื่นได้ จากนั้นชุดรักษาความปลอดภัยได้นำตัวแรงงานชาวกัมพูชาทุกคนไปส่งยังตำรวจตู้ยามคลองสนเพื่อดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ต่อไป จังหวัดตราดขยายเวลาเปิดปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่เพิ่มอีกสามชั่วโมงเพื่อสนับสนุนการค้าการท่องเที่ยว นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจากการที่จังหวัดตราดได้ทำการขอขยายระยะเวลาเปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดจากเดิมเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็น หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการค้าชายแดนการส่งเสริมและอำนวยความสะดวกในการสัญจรข้ามแดน ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อนุมัติให้ขยายการเปิดจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาจำนวน ห้า แห่ง โดยกระทรวงมหาดไทยได้มีการประกาศกำหนดเวลาเปิดจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสระแก้ว จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากเดิมเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็น หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ตั้งแต่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาติดต่อประสานงานทั้งงานราชการและการค้าขาย
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะ นำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนยาวๆถึง หก เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ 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 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ห้า ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
สัมภาษณ์พิเศษพลเรือตรีเทียนสิริมนไตรเวชกับผลการประชุม อาร์ บี ซี ร่วมไทยกัมพูชา การประชุม อาร์ บี ซี ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีพลเรือตรีเทียนสิริมนไตรเวชเป็นประธานฝ่ายไทยซึ่งหลังจากการประชุมแล้วได้แถลงให้สื่อมวลชนทราบถึงผลการประชุมดังนี้
ความเท่าเทียมแล้วก็เพิ่มผลประโยชน์ร่วมกันในอนาคต อะไรที่จะเป็นปัญหาเราก็จะมาพูดคุยกันและแก้ปัญหาอะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเพื่อรองรับ ประชาคมอาเซียน อาเซียน Community ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับก็จะมีการตกลงทำความเข้าใจและร่วมมือกัน เพื่อ ประโยชน์ของทั้งสองชาตินะครับในทุกๆด้านเท่าที่จะภูมิภาคที่เราทำงานกันอยู่นี่นะครับ และที่มาวันนี้ก็คือเป็นการประชุมของคณะเลขานุการของทั้งสองฝ่ายนะครับ ซึ่งก็มีความเห็นตรงกันในเรื่องตัวเนื้อหา แล้วก็แนวทางที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตเพื่อให้การประชุมของคณะกรรมการใหญ่ที่จะจัดขึ้นในเดือนหน้านะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านยนมินนะครับท่านผู้บัญชาการทหารประจำจังหวัดเกาะกงและที่ให้การสนับสนุนแล้วก็มีความร่วมมือกันเป็นอย่างดียิ่งนะครับ และคาดว่าผลจากการประชุมใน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 วันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์จะเป็นการสร้างความร่วมมือความมั่นคงและก็สันติภาพในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อประชาชนทั้งสองฝ่ายจะได้มีความ เจริญก้าวหน้าพัฒนาไปทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคงร่วมกันนะครับนอกเหนือจากในกรอบตัวนี้ไปแล้วนะครับ ในความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับกรอบความร่วมมือทางด้าน สังคมวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การสาธารณสุขการศึกษาจะมีความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งของการรองรับ ในเรื่องของประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับการปรับตัวหรือแม้กระทั่งการที่ทาง ฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาที่มีความเห็นพ้องต้องกันในเรื่องการขยายเวลาเปิดด่านกัมพูชาก็ได้สั่งการมาแล้วและกระทรวงมหาดไทยของเราก็ได้มีการ แจ้งมติครม.มายังด่านต่างๆแล้วก็จะดำเนินการในเร็วๆนี้นะครับเปิดจากเวลา เจ็ดโมงถึงสองทุ่มเป็นเวลาหกโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็เพื่อให้การขนส่งสินค้าผ่านข้ามแดนการผ่านของคนเป็นไปด้วยความสะดวกเรียบร้อยแล้วก็เปิดโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ คาดว่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทั้งสองชาติทั้งสองฝ่ายนี้ได้เห็นตรงกันในเรื่องของการพัฒนานะครับ มุ่งที่จะใช้การพูดคุยในการเจรจากันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาร่วมนะครับ
มาแล้วมาแล้ว กับการประมูลเลขสวยครั้งแรกของจังหวัดตราด หมวดกอไก่คอควาย กิจการก้าวหน้าค้าขายร่ำรวย จัดทำโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดตราด วันที่หนึ่ง สอง กุมภาพันธ์ พศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน จังหวัดตราด โปรดอย่าลืม อย่าลืม อย่าพลาด อย่าพลาด ประมูลครั้งนี้ แล้วอีกกี่ปีจึงจะมีการประมูลอีก สนใจ รีบไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดตราด และสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดสาขาอำเภอเขาสมิง สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าแปดสี่ โปรดอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม
ตราด เอฟ ซี เซ็นสัญญานักเตะต่างชาติรายที่สี่ เข้าทีมเสริมเกมรับ บริเวณหน้าร้านช็อปขายสินค้าของสโมสรตราด เอฟ ซี สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นายคมสันพุทธโอวาท ประธานสโมสร สิบอากาศพิเชษฐ์ทันทกาศ ผู้จัดการทั่วไป ได้นำนักเตะชาวเกาหลีใต้ ชื่อคิมยองยูน ที่ทางสโมสรตราด เอฟ ซี ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะต่างชาติรายที่สี่ของสโมสร สำหรับคิมยองยูนเคยเล่นอยู่ในสโมสรคังวอนยูไนเต็ดที่อยู่ในเคลีกในประเทศเกาหลีใต้ และเดินทางมาเล่นในตราด เอฟ ซี โดยจะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ ซึ่งมาแทนพีรทัศน์โพเรือนดีที่ย้ายออกจากทีมไป
ครับผมเขาก็ รู้สึกดีมากครับ แล้วก็หลังจากที่ได้มาสัมผัส ทีมจริง ๆ แล้วเนี่ยรู้สึกว่าทีมเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็เขาค่อนข้างมีความสุขมากที่ได้รับโอกาสจากทีม และจะพยายามอย่างดีที่สุดตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปครับผมครับเขาก็ค่อนข้างประหลาดใจที่เวลาเขาไปที่ไหนอ่ะก็มีแต่คนที่สนใจเรื่องฟุตบอล แล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าคลั่งไคล้ นะครับเขาเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เขารู้สึกอยากจะทำความรู้จักคนที่นี่ให้มากกว่านี้แล้วทั้งเพื่อนร่วมทีมด้วยครับผม เขาสัญญาว่านะครับถ้าแฟนเนี่ยเข้ามาเชียร์ นักฟุตบอลในสนามเนี่ยเขาจะยอมสู้เลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้ผลงานดีที่สุดครับผมครับผมมาเขาก็ ประหลาดใจว่า มันดีกว่ามากกว่าที่เขาคาดคิดไว้ว่าเออลีกไทยจะพัฒนาขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคาดหวังว่าในอนาคตจะพัฒนาขึ้นพร้อมๆที่เขามาจอยเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นไปแล้วก็สามารถ ต่อไปถึง ที พี แอล ไทยพรีเมียร์ลีกได้ครับผม
ด้านหานรงค์ชุนหาคุณากรรักษาการโค้ชตราด เอฟ ซี เปิดเผยว่าการได้คิมยองยุนมาในครั้งนี้จะทดแทนตำแหน่งของพีรทัศน์โพเรือนดีและเป็นนักเตะต่างชาติรายที่สี่ของทีม ซึ่งที่ผ่านมามีลาบี้ที่เล่นแดนกลางและมีเซย่าที่มาแทนจิรวุฒิสารนันท์รวมถึงมีซาโตะที่มาเล่นแทนเรมอน ซึ่งความพร้อมของทีมมีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในขณะนี้
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับก็ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็ทำผลงานได้ได้ค่อนข้างดีแล้วเราก็เราก็มีการปรับตัวเข้าหากับเพื่อนร่วมทีมได้ดี นะครับเรื่องของความสามารถก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ทางทางสโมสรพอใจ ก็คิดว่าเขาต่อไปเขาก็เป็นเป็นกำลังหลักนะครับในในปีที่ผ่านมานะครับเราเราได้ประตูมากก็จริงนะแต่เราก็เสียประตูมากนะครับซึ่งเขาก็จะมาสามารถที่จะมาเติมเต็มในตรงจุดจุดด้อยที่เราเคยมีในในฤดูกาลที่ผ่านมา ผมก็คิดว่าว่าต้องดีขึ้นกว่าเดิม
ตัวแทน ที พี โอ ตรวจสนามตราด เอฟ ซี ดูแลปัญหาความปลอดภัย เมื่อบ่ายวันนี้ตัวแทนจากบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัด ได้ส่งเจ้าหน้าที่ของบริษัทเดินทางมาตรวจสอบสนามในด้านของความปลอดภัยในการจัดการแข่งขันฟุตบอลในแต่ละนัด โดยมีสิบอากาศเอกพิเชษฐ์ทันทกาศ ผู้จัดการทั่วไปของสโมสรตราด เอฟ ซี พาตรวจสถานที่ตามประตูทางเข้าและบริเวณในสนามและนอกสนามทั้งนี้เพื่อให้การจัดการแข่งขันมีความปลอดภัยทั้งผู้ชมในทีมเหย้าและทีมเยือน โดยตัวแทนนั้นได้เสนอแนะในเรื่องของสนามกีฬากลางว่ามีประตูทางเข้ามากเกินไปซึ่งอาจเกิดปัญหาในระหว่างการแข่งขันได้
เอ่อ เอ่อ หนึ่งเรื่องความปลอดภัยสองเรื่องที่มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าของสโมสรก็คือสื่อมวลชน เมื่อสื่อมวลชนมันก็คือ mixed zone มันก็คือห้องศูนย์สื่อ อุปกรณ์ประกอบนะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย อันนี้แหละคือตัวที่ที่มันจะเป็นตัวเพิ่มมูลค่าโดยที่เรา
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สพม.เขต สิบเจ็ด มอบโล่และประกาศนียบัตรครูดีเยี่ยม ครูดีเด่น และลูกจ้างประจำดีเด่น รวมถึงรางวัลโครงการยกย่องเชิดชูเด็กไทยมีคุณธรรม นางสาวเบญจวรรณ อ่างเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีมอบโล่และประกาศเกียรติคุณครูดีเยี่ยม ครูดีเด่น และลูกจ้างประจำดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมถึงโครงการยกย่องเชิดชูเด็กไทยมีคุณธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องโสตทัศนศึกษาอาคาร ห้า โรงเรียนตราดตระการคุณ โดยมีนายวรวิทย์พรหมโคช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์ศิราอาจ ผู้อำนวยการโรงเรียนตราดตระการคุณ คณะครูอาจารย์และนักเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด ร่วมให้การต้อนรับ และร่วมในพิธีรับมอบโล่รวมถึงประกาศเกียรติบัตร ครูดีเยี่ยม ครูดีเด่น และลูกจ้างประจำดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน หกสิบสี่ คน ซึ่งประกอบไปด้วยครูดีเยี่ยม ยี่สิบห้า คน ครูดีเด่น สามสิบ คน ครูต้นแบบ หก คน และลูกจ้างประจำดีเด่น สาม คน นอกจากนี้แล้วยังได้มีการจัดพิธีมอบโล่และประกาศเกียรติบัตร รางวัลโครงการยกย่องเชิดชูเด็กไทยมีคุณธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้กับเยาวชนจำนวน สิบห้า รางวัล พร้อมกับกล่าวโอวาทแก่ผู้ที่รับการคัดเลือก และได้รับรางวัลดังกล่าวด้วย กรมส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่ประเมินผลการดำเนินของกลุ่มแม่บ้าน เกษตรหัวหิน จังหวัดตราด เข้าประกวดดีเด่นระดับประเทศ ที่อาคารทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวหินหมู่ที่สี่ ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด นางจุฑาพรศรีวิพัฒน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนากลุ่มแม่บ้านเกษตรกร หรือกพม สำนักงานพัฒนาเกษตรกรกรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะประธานคณะกรรมการการตัดสินการประกวดกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่น ระดับประเทศ พร้อมด้วยคณะกรรมการได้เดินทางเยี่ยมชมผลงานของกลุ่มแม่บ้าน อาทิ ผลิตภัณฑ์ผ้าใยบัว การผูกผ้า การจัดดอกไม้ การเลี้ยงหอยแครงเชิงพาณิชย์ การทำกะปิ การดำเนินการของกลุ่มออมทรัพย์การผลิต โดยมีนายวีรพันธ์ดีอ่อน นายอำเภอแหลมงอบ นางเยาวรัตน์ธีระวงศกุล เกษตรอำเภอแหลมงอบ รวมทั้งกลุ่มสมาชิกแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวหิน ร่วมต้อนรับ พร้อมทั้งให้ข้อมูลการดำเนินงานของกลุ่ม ทั้งนี้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวหินได้เข้าร่วมการประกวดในระดับจังหวัดจนได้เข้าร่วมการประกวดในระดับภาคจนได้รับรางวัลชนะเลิศทำให้การเข้าสู่การประกวดในระดับประเทศหกเขตภูมิภาคทางคณะกรรมการจึงได้เดินทางมาตรวจและเยี่ยมชมผลงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวหินในครั้งนี้เพื่อเป็นการประเมินและให้คะแนนในระดับประเทศต่อไป พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณเทือกเขาอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โอ้โคตรเท่เลยดูดิ ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า